สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของท่านผู้นำคิมแห่งเกาหลีเหนือ ก็เรียกได้ว่าในช่วงนี้เองเนี่ยเฮียแกก็ดูจะผอมลงนะครับก็ดูหล่อขึ้นมาเลยนะครับผมซึ่งตัวของแกเองเนี่ยนะครับแน่นอนมีบทบาทสร้างชื่อเสียงเอาไว้ในโลกมากมายเลย เลยเป็นหนึ่งในผู้นำที่มีคนรู้จักมากที่สุดในโลกถูกไหมแต่รู้จักในด้านไหนเนี่ยนะครับเราก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่าเกาหลีเหนือเองเนี่ยนะครับผมก็มักจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับการทดลองอาวุธ ทดลองขีปนาวุธอะไรแบบนี้ถูกปะแล้วผมเองเนี่ยก็เลยสงสัยมานะครับว่าแล้วแบบนี้เนี่ยเวลาคิมจองอึนเนี่ยเขาเดินทางอ่ะเขาจะมีแบบบอดี้การ์ดมีแบบคนคอยดูแลเนี่ยมากขนาดไหนกันแล้วเขาเดินทางกันยังไง เรียกได้ว่าพูดกันตามตรงเกาหลีเหนือเนี่ยก็ไม่ใช่ประเทศที่รวยมากนะครับแล้วก็เน้นทางการทหารซะเยอะแล้วก็เน้นการพึ่งพาตัวเองเยอะด้วยก็เลยแบบแล้วเขาจะเดินทางยังไงวะซึ่งเรียกได้ว่าก็มีคนเนี่ยทำสรุปการเดินทางของคิมจองอึนมาแล้วนะครับผมและผมก็ตกใจเป็นอย่างมากด้วยเหมือนกันนะว่าตัวของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยนั่งเครื่องบินเลยนะครับถ้าไม่จำเป็นเรียกได้ว่าไม่นั่งเลยดีกว่านะคือแบบว่ามีเหตุการณ์น้อยมากๆแทบจะนับครั้งได้เลยที่เขานั่งเครื่องบินแล้วทำไมกันถึงเป็นอย่างนั้นทำไมเขาถึงไม่นั่งเครื่องบินล่ะเกิดอะไรขึ้นวันนี้แหละเราจะมาเจาะทุกอย่างกันเลยนะครับโดยเรื่องราวนี้เนี่ยถ้าเราจะเล่ากันแบบเต็มๆนะเราคงต้องเล่าย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนเรื่องของในอดีตเลยจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของคิมจองอึนในอดีตก็มีออกมาน้อยมากๆนะครับแต่เราก็ได้ยินข่าวลือกันมาซึ่งไม่ได้มีการ confirm แต่อย่างใดว่าตัวของคิมจองอึนเนี่ยได้รับการศึกษาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ซึ่งการเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์เพื่อไปเรียนเนี่ยก็น่าจะต้องเดินทางโดยเครื่องบินนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวของคิมจองอึนน่ะก็น่าจะเคยนั่งเครื่องบินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ยังเป็นแค่เด็กถูกไหมยังไม่ใช่เป็นผู้นำประเทศอะหลังจากที่เขาได้รับตำแหน่งเนี่ยนะครับในปี 2021 เนี่ยก็เรียกได้ว่าออกจากประเทศไปเนี่ยไม่ถึง 10 ครั้งด้วยซ้ำนะโดยสาเหตุนี้มันก็มีมานะครับไม่ใช่ว่าจู่ๆจะไม่นั่งเลยเหตุผลก็เพราะว่ามันมีรางรถไฟเนี่ยเต็มเกาหลีเหนือไปหมดเลยนะครับแล้วก็แทบจะเป็นประเพณีไปแล้วที่แบบว่าเจ้าหน้าที่ของเกาหลีเหนือเนี่ยจะเดินทางด้วยรถไฟซึ่งประเพณีนี้เองเนี่ยมันเหมือนเป็นข้อปฏิบัติที่เกิดขึ้นในยุคสมัยของพ่อของเขานั่นก็คือคิมจองอิลโดยเหตุผลที่ไม่นั่งเครื่องบินแล้วก็เลือกนั่งแต่รถไฟเนี่ยก็เพราะว่าตัวของพ่อของเขาคิมจองอิลเคยประสบอุบัติเหตุขณะที่นั่งเฮลิคอปเตอร์อยู่ทำให้เรียกได้ว่ากลัวการบินไปเลยอย่างนั้นก็เลยใช้รถไฟมาแล้วทีนี้เองเนี่ยตัวของคิมที่ตามพ่อมาเรื่อยๆอ่ะก็เรียกได้ว่านั่งรถไฟจนชินแล้วนะครับก็ทำให้ตัวของเขาเนี่ยก็ไม่ได้บินบ่อยแล้วก็อาจจะได้นิสัยมาเนี่ยก็คือเลยไม่ได้บินอะไรด้วยเลยอาจจะกลัวการบินด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เรียกได้ว่าพ่อของเขาอ่ะคือกลัวมากๆเลยนะคือนับตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุอ่ะก็คือไม่นั่งเครื่องบินเลยซึ่งแบบต้องไปยุโรปอย่างเงี้ย นั่งรถไฟไปเลยนะครับซึ่งยุคนั้นเองก็เป็นยุคสมัยของโซเวียตก็เลยทำได้ไม่ยากนะก็เรียกได้ว่านั่งรถไฟไปเลยนะครับผมข้ามทวีปกันเลยทีเดียวก็เป็นอะไรที่สุดติ่งเหมือนกันนะตรงนี้คือเรียกได้ว่า extreme สุดๆเลยแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยเกร็ดความรู้นะครับตัวของคิมจองอิลพ่อของคิมจองอึนก็นั่งรถไฟเยอะมากๆถูกไหมจนเรียกได้ว่าวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยก็อยู่บนรถไฟนะครับก็เรียกได้ว่าเสียชีวิตจากอาการหัวใจวายบนรถไฟ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ารถไฟของท่านผู้นำคิมเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับไหนๆก็เดินทางด้วยรถไฟเป็นปกติอยู่แล้วนะตัวของท่านผู้นำเนี่ยนะครับจะเดินทางด้วยขบวนรถไฟที่ยาวถึง 21 ตู้นั่นเองโดยรถไฟนี้จะมีสีเขียวนะแล้วก็เรียกได้ว่ากันกระสุนด้วยและด้วยเหตุนี้เองเนี่ยมันก็เพิ่มน้ำหนักให้กับรถไฟนะครับซึ่งรถไฟเองเนี่ยก็ค่อนข้างหนักนะแล้วก็เป็นขบวนที่ยาวด้วยถูกไหมมันทำให้การเดินทางเนี่ยอาจจะทำได้ไม่เร็วนักนะครับก็เรียกได้ว่าเดินทางด้วย speed ความเร็วประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นความเร็วสูงสุดก็เรียกได้ว่า slow life หน่อยละกันนะครับอยู่ในรถไฟนานๆชมวิวได้นานหน่อยแต่ถ้าในกรณีที่จะนั่งรถไฟออกนอกประเทศนะรถไฟจะถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับก็คือขบวนแรกเนี่ยจะไปตรวจเช็คความเรียบร้อยความปลอดภัยอะไรแบบนี้ก่อนเป็นอย่างแรกแล้วจากนั้นขบวนที่2เนี่ยถึงเป็นขบวนของท่านคิมแล้วก็เรียกได้ว่าขบวนที่3เองอ่ะก็จะเป็นขบวนเสริมไปนะครับก็จะมีทหารอะไรเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยซึ่งวิธีนี้เองก็คือวิธีที่ตัวของคิมเนี่ยใช้เดินทางมาประชุมที่เกิดขึ้นที่เวียดนามเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองก็เรียกได้ว่าเป็นการเดินทางที่ใช้เวลากว่า60ชั่วโมงนานมากๆเลยและนี่ก็คือการเดินทางของท่านคิมเวลาเดินทางปกตินะครับส่วนใหญ่ก็จะไปด้วยรถไฟนี่แหละแล้วถ้าไปด้วยรถเนี่ยก็จะมีขบวนรถมีขบวนบอดี้การ์ดบางทีเราก็จะเห็นเป็นบอดี้การ์ดเนี่ยวิ่งนำรถนะคือไม่ใช่ขับรถนะแต่เป็นคนเนี่ยวิ่งตามรถก็มีเหมือนกันแต่เรียกได้ว่าอันนั้นนะมันก็เป็นวิธีที่อาจจะไม่ได้ดูพิเศษอะไรเท่าไหร่นะครับอันนี้มีจุดที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือในตอนที่ตัวของท่านคิมเนี่ยจะต้องเดินทางจากเกาหลีเหนือมาประชุมที่สิงคโปร์เองเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหเดินทางด้วยรถไฟเนี่ยมันอาจจะนานนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าลำบากเพราะว่าต้องผ่านหลายๆประเทศถูกไหมแล้วก็อาจจะไม่ใช่ประเทศที่เรียกได้ว่าต้อนรับสักเท่าไหร่นะครับสุดท้ายเนี่ยท่านคิมได้ตัดสินใจที่จะนั่งเครื่องบินครับแต่การนั่งเครื่องบินในครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปได้อย่างเรียบง่ายนะเพราะว่าเกาหลีเหนือเองเนี่ยมีแต่เครื่องบินเก่าๆนะครับแล้วก็จะซื้อเครื่องบินใหม่ๆเนี่ยก็ไม่ได้เพราะว่าตัวของประเทศเกาหลีเหนือเองได้ถูกแบนอยู่ทำให้เกาหลีเหนือเองเนี่ยนะครับต้องไปหาเครื่องบินมานะจากจีนนะครับผมก็คือสุดท้ายเนี่ยในการเดินทางในครั้งนั้นด้วยความที่ว่าไม่ได้จะเดินทางบ่อยอยู่แล้วว่าเฮ้ยก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ถูกไหมขอยืมจีนมานั่นเองแต่ก็เรียกได้ว่าจะไม่ใช่ไม่ใช้ของตัวเองเลยนะของตัวเองก็พอมีที่ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็เรียกได้ว่าสุดท้ายเนี่ยได้ยืมจีนมา2ลำแต่ใช้4ลำก็คือของตัวเอง2ลำแล้วก็เดินทางไปซึ่งในการเดินทางมาเนี่ยก็มีการเอาเครื่องบินขนของมาเพื่อแบบเอามาเตรียมการด้วยนะรถอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขนมาผ่านเครื่องบินหมดนะครับก็เรียกได้ว่าใช้รถของตัวเองใช้อะไรที่เอามาจากเกาหลีเหนือหมดเลยซึ่งการนั่งเครื่องบินในครั้งนั้นน่ะก็เป็นการนั่งเครื่องบินครั้งแรกในรอบ10ปีเลยก็ว่าได้นะครับของผู้นำของเกาหลีเหนือนั่นเองก็เรียกได้ว่าในอนาคตเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะเห็นทางเกาหลีเหนือเนี่ยเปิดประเทศหรือว่าพยายามพัฒนาตัวเองมากขึ้นไปเรื่อยๆนะตอนนี้ก็เรียกได้ว่าจากยุคโดนัลด์ทรัมป์ก็มีการพัฒนามาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะถูกไหมถ้าเทียบกับในอดีตเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีความตึงเครียดที่รออยู่ก็หวังว่าในอนาคตนะครับทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายลงแล้วกันอยากให้ทุกประเทศเนี่ยมารักกันนะครับไม่เกี่ยงเลยว่าจะเป็นประเทศไหนคือเรียกได้ว่า เราอยากจะช่วยให้โลกนี้เนี่ยมันน่าอยู่ขึ้นนะครับผมก็เลยคิดว่าคลิปนี้เองเนี่ยก็เป็นความรู้ทั่วไปให้กับทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ทุกคนก็น่าจะได้เป็นเกร็ดความรู้ไปอาจจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้อะไรเนี่ยก็ฟังสนุกสนุกฆ่าเวลาเป็นอาหารสมองไปก็ได้นะครับก็หวังว่าเรื่องราวเกร็ดความรู้ในคลิปในวันนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนมีความสุขขึ้นแล้วก็อาจจะได้เป็นความรู้มากขึ้นไปยังไงในวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาฟังคลิปของ Mystery World ของเราในวันนี้นะครับดีใจมากๆเลยที่ได้นำข้อมูลใหม่ๆมาอ่านมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะครับผมก็เรียกได้ว่าคนที่รวบรวมแล้วก็ทำมาเป็นคลิปในเวอร์ชัน original ที่เราไปอ่านเอาข้อมูลมาเนี่ยก็มาจากช่องของฝรั่งที่ชื่อว่า Half as Interesting นั่นเองครับก็ลองไปติดตามกันได้ยังไงในวันนี้ลาละบ๊ายบายครับสวัสดีครับ